วันนี้มาทำอะไรครับ
ก็วันนี้ทางเจ้าหน้าที่ ตำรวจนะปปป เจ้าของสำนวนได้ เชิญมาสอบถามนะให้ถ้อยคำเพิ่มเติม อาจจะมีข้อสงสัย ในคำให้การนะฮะหรือในข้อกล่าวหา ที่ผมเคยส่งไปก่อนหน้านี้ 16 หน้าแล้วนะครับ หรือเอกสารประกอบซึ่งก็ 70 กว่าหน้านี่นะครับ อาจจะมีข้อสงสัยก็อาจจะขอเชิญมาสอบถามเพิ่มเติมนะเพื่อให้ชัดขึ้นนะครับก็คงไม่มีอะไรมากนะครับ
ความคืบหน้าของคดีตอนนี้เป็นถึงไปถึงไหนแบบไหนอย่างไรครับ
ก็ยังอยู่ที่เจ้าพนักงานสอบสวนอยู่นะฮะยังไม่ได้ก้าว หน้าไปถึงไหนนะครับก็คงอีกนานนะผมก็ต้องมารายงานตัวทุกๆเดือนอยู่แล้วตามกำหนดนัดนะครับ ซึ่งก็เชื่อว่ากว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจเจ้าของสำนวนจะรวบรวมข้อมูลพยานหลักฐานเสร็จ แล้วก็ส่งอัยการเนี่ยก็คิดว่าน่าจะอีกหลายเดือนอาจจะ 6-7 เดือน หรืออาจจะมากกว่านั้นก็แล้วแต่ทาง พนักงานเจ้าหน้าที่ตำรวจจะได้ดำเนินการ จัดทำสำนวนให้เรียบร้อยถ้าถึงอัยการก็ต้องขึ้นอยู่กับอัยการว่าจะ พิจารณาสำนวนเป็นอย่างไรนะฮะอาจจะย้อนสำนวนให้มาสอบเพิ่ม หรืออาจจะแทงสำนวนว่าไม่มีน้ำหนัก ในพยานหลักฐานหรือข้อมูลเพียงพอก็อาจจะไม่สั่งฟ้องก็ขึ้นอยู่กับอัยการแต่ว่าถ้าอัยการสั่งฟ้องก็ต้องไปว่ากันสู้คดีกันในชั้นศาลอีกซึ่งก็อาจจะใช้ระยะเวลาหลายปีนะครับ
อืม
เหมือนกรณีคุณหญิงพรทิพย์ก็ตั้งเท่าไหร่ 14-15 ปีแล้วก็สู้กันไป
หนักใจกังวลใจเรื่องใดบ้างครับ
ก็ไม่ได้หนักใจกังวลใจอะไรเพราะผมเองเป็นคนที่รู้ข้อมูลรู้ข้อกฎหมายนะฮะ มากที่สุดนะฮะงั้นผมจึงรู้ว่าก็เป็นประเด็นต่างๆที่ถูกกล่าวหานั้น ไม่ใช่ข้อจริงแต่อาจจะเป็นข้อเท็จเสียส่วนใหญ่นะครับนั้นเราก็ต้อง พยายามที่จะชี้แจงทำความเข้าใจ นะครับว่า สิ่งที่กล่าวหาผมนั้นมันไม่ใช่ข้อเท็จจริงอย่างไร
ที่ผ่านมาพอเป็นคดีความแล้วจะเห็นได้ว่าพี่ศรีหยุดการเคลื่อนไหวเลยตรงนี้ครับตรงนี้มันมีการมีข้อกำหนดหรือสั่งห้ามอะไรไหมครับหรือว่ายังเคลื่อนไหวได้
ไม่มีฮะไม่มีข้อสั่งห้ามอะไรเพียงแต่ว่าผมก็จำเป็นต้องหยุดเพื่อกลับไป รวบรวมพยานหลักฐานในการมาต่อสู้คดีของตนเองนะครับ ส่วนงานที่ช่วยเหลือประชาชนทางกฎหมายช่วยประชาชนในการฟ้องคดีในการต่อสู้คดี ก็ยังทำอยู่ทุกวันนะครับ เพียงแต่ว่าไม่ปรากฏเป็นข่าวเท่านั้นเองนะครับผมก็ยังคงไปศาลไปฟ้องคดีไปต่อสู้คดีให้ศาลตลอดแล้วก็ยังมีชาวบ้านที่ยัง ได้รับความเดือดร้อนยังทุกข์ร้อนก็ยัง เขียนจดหมายนะครับมาขอความช่วยเหลือในการช่วยเหลือทางคดีอีกมากมายนะฮะซึ่งก็จะทยอย ในการที่จะฟ้องคดีให้กับชาวบ้านอยู่ต่อไปครับ
พี่ศรีเพิ่มความมั่นใจให้กับประชาชนที่ผ่านมาแน่นอนว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้น มันมีเสียงแตกไปสองด้านแน่นอนมันเป็นเรื่องธรรมดาตรงนี้อยากจะสร้างความมั่นใจให้กับ
ครับ
สังคม FC ที่รอติดตาม ในส่วนของตัวพี่อยู่แบบไหนอย่างไรกับสิ่งที่เกิดขึ้น
ครับ คือผมช่วยเหลือชาวบ้านมาตั้งแต่ปี 2535 นะฮะ ขณะนี้ก็น่าจะไม่ต่ำกว่า 30 ปีแล้วเนี่ยนะครับ ถ้าผมมีพฤติการหรือพฤติกรรมตามข้อกล่าวหา ของใครก็แล้วแต่เนี่ยนะครับ ผมคงไม่อยู่มาจนถึง 30 ปีนะฮะผมช่วยเหลือชาวบ้านมาทั้งประเทศทั่วทั้งแผ่นดินนะทั้ง 77 จังหวัด ชาวบ้านทุกคนที่มาขอความช่วยเหลือผมย่อมรู้ดีว่าศรีสุวรรณให้การช่วยเหลือชาวบ้านอย่างจริงใจ นะแค่ไหนแล้วเคยเรียกรับเรียกเงินเรียกทองจากชาวบ้านหรือบุคคลอื่นใดไหม นะครับไม่มีนะฮะมีแต่น้ำใจเท่านั้นที่ชาวบ้านมอบให้ผมตลอดระยะเวลากว่า 30 ปีที่ผ่านมาครับ
ยืนยันว่าที่ผ่านมาก็ยังคงเป็นเหมือนกับเป็นการถูกกลั่นแกล้งเหมือนเดิม
ถูกต้องครับเพราะว่าอย่าลืมว่าสิ่งที่ผมระยะหลังผมมา นอกจากจะฟ้องคดีให้ชาวบ้านแล้วยังมีการร้องเรียน หน่วยงานที่เกี่ยวข้องที่เป็นนักการเมืองข้าราชการระดับสูงที่เกี่ยวข้องกับการใช้งบประมาณแผ่นดินค่อนข้างเยอะแน่นอนฮะย่อมจะไป กระทบกระเทือนหรือเป็นการสร้างความไม่พอใจให้กับนักการเมืองเหล่านี้อย่างมากอย่างมหาศาลด้วย รวมทั้งมีการนำไปสู่การเล่นงานพรรคการเมืองจนถึงขั้นยุบพรรคการเมืองไปก็หลายพรรค ทำให้ตัดสิทธิ์ทางการเมืองนักการเมืองสสไปก็หลายคนนะครับ สิ่งเหล่านี้เป็นข้อเจ็บแค้นของนักการเมืองอยู่แล้วงั้นการทำให้ศรีสุวรรณสะดุดหยุดลงและไม่ออกมาดำเนินการในการตรวจสอบพวกเขาเนี่ย คนเหล่านี้ย่อมได้ประโยชน์เราก็จะ ดีอกดีใจนะครับงั้นเขาจึงพยายามทำทุกอย่างที่จะทำให้ศรีสุวรรณ พะว้าพะวงในการที่จะต้อง แก้ไขปัญหาในทางคดีของตนเองแล้วก็อาจจะไม่ออกมา ช่วยเหลือชาวบ้านโดยเฉพาะในเรื่องการตรวจสอบนักการเมืองครับ แต่อย่างไรเสียผมก็ยังยืนยันยึดมั่นในการที่จะทำงานเพื่อรับใช้พี่น้องประชาชนในการช่วยเหลือประชาชนที่ไม่ได้รับความเป็นธรรมที่ถูกกลั่นแกล้งและเอาเปรียบจากนักการเมืองแล้วก็ข้าราชการอย่างต่อเนื่องครับ
แสดงว่าเป็นใบสั่ง ก็ได้ผลไหมครับ
ก็ อาจจะได้ผลบ้างนะฮะแต่ก็ไม่ใช่ทั้งหมดครับ
ลึกๆถามจริงรู้ไหมครับว่าใบสั่งนี้มาจากใคร
ไม่ทราบฮะไม่ทราบจริงๆครับ แต่ผมคิดว่าประชาชนทุกคน ที่รับรู้ข้อมูลข่าวสารทั้งสองด้านนะครับก็น่าจะประเมินและเข้าใจว่า เรื่องเหล่านี้มีเหตุผลมีที่มาที่ไปอย่างไรครับ